สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมครับ ขวัญใจครับ ช่อง พังทุ่งกุลาครับ วันนี้ผมจะพามาดูอาการของพลายทุ่งกุลาครับ ว่าอาการของน้องจะเป็นยังไงครับ ครับผมไปดูกันครับ ครับวันนี้ครับครับผม ดูอาการของพลายทุ่งกุลาครับผม ครับ แผลเป็นฝีที่บริเวณลำคอครับ น้องมีอาการร่าเริง แต่แผลยังยังสดอยู่ครับ ไม่ลึกเหมือนตอนแรกครับ ยัง เพิ่งเพิ่งเสร็จจากการล้างแผลมาเมื่อกี้ครับผมเสร็จ เสร็จจากการล้างแผลน้อง น่าจะเจ็บ เจ็บมากครับ ฝีสองหัวครับ ด้านบนกับด้านล่าง น้องน่าจะได้อยู่โรงพยาบาลอีกประมาณเป็น เดือนนะครับ ไม่รู้ว่าอีกกี่เดือนครับ ระยะเวลาการ เพราะว่าต้องให้แผล ดีขึ้นกว่านี้ อันนี้แผลยัง ดีขึ้นนิดหน่อยครับ ดูแผลครับ แต่ถ้าไปอยู่บ้านว่าก็จะจะลาดพื้นให้กับน้องครับ ทำลาดพื้นและทำที่ล้างแผลให้น้อง ถ้าถ้าสมมุติว่าได้ไปอยู่บ้าน ครับ ก็จะมีโครงการสร้างพื้นปูนให้น้องเพื่อจะได้ล้างแผลได้สะดวกและง่ายขึ้นครับ น้องกินไม่หยุดเลย อาการของน้องร่าเริงครับ ปกติครับ แต่ว่าเป็น เวลาน้อง ก่อนล้างแผลนี่น้องจะกลัว ล้างแผลยากมากเลย ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลช้างจังหวัดสุรินทร์ครับ รักษาตัวอยู่ มาได้ประมาณ น่าจะประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วครับ <coughs> ถือว่าอัปเดตอาการของน้องครับ ประมาณระยะเวลาการรักษาตัวประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์นะครับ เพราะว่าแผลก็ไม่ลึกเท่าครั้งแรกครับ ถือว่าอาการดีขึ้นแต่น่าจะได้อยู่อีกประมาณหนึ่งเดือนครับ ไม่ ไม่เกิน ไม่รู้ว่ากี่เดือน แต่อย่างช้าหนึ่งเดือนครับ น่าจะได้กลับบ้าน แต่ว่าต้อง ถ้ากลับบ้านต้องทำลาดพื้นปูนสำหรับล้างแผลให้น้องครับ เพื่อความสะดวกไม่ให้น้องเล่นดินถูกบริเวณแผล งั้นแผลของน้องจะติดเชื้ออาจติดเชื้อได้ครับดูขนาดแผลของน้องครับ อ๋อ ดูขนาดแผลของน้องนะครับ สองหัวเลยครับ ฝี เอ เอฟ ซี ท่านใดที่แวะมาครับ แวะมาเยี่ยมได้นะครับ ที่โรงพยาบาลช้างจังหวัดสุรินทร์ครับ ครับ แผลนี้เราจะล้างเป็น วันเว้นวันนะครับ เพื่อน้องน้องจะ น้องล้างยากเลยต้องล้างเป็นวันเว้นวัน ด้วย ถ้าล้างล้างทุกวันก็ เอาเข้ายากครับ จึงล้างวันเว้นวัน อันนี้ก็อาหารของน้องครับ หญ้า ที่ที่ได้ตัดมาครับ ควานช้างเพิ่งได้ไปตัดมา ทุ่งกุลา กินดีเหมือนเดิมครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านฝากติดตามนะครับ อาการของน้อง ทุ่งกุลาด้วยนะครับ อัปเดตทุกๆวันครับ จะอัปเดตทุกๆวันให้กับ เอฟ ซี ได้ทราบครับ ว่าอาการของน้องเป็นยังไงบ้าง ติดตามได้ครับ ช่องทั้งช่องพลายทุ่งกุลาและช่องพังออมสินครับผม ครับ วันนี้ควรจะก็ขอฝากให้ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ฝากติดตามด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับผม ผมขอฝากคลิป ของอัปเดต อาการป่วยของพลายทุ่งกุลา ครับ ฝากเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ